ข้นๆเหนียวๆ เอาลูกโดดใส่น้ำ มา สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับพี่น้องจ้า วันนี้สาวเดือนพาทุกคนมากินในบ้าน <laughs> ฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ สาวเดือนได้อันนี้พี่น้อง หมกหม้อหน่อไม้แม่จ้ะเว้ย หมกหม้อหน่อไม้ข้นๆเลยพี่น้องค่ะ ใส่หมูสามชั้นเบ้อ ใส่ผักชีใส่ดอกหอมแม่พี่น้องจ้ะ แซ่บนัวข่อยได้อพี่น้องเด้อมาข้นคัก <laughs> แฮงไว้โดนแฮงข้นเลยพี่น้องสาวเดือนค่ะ อันเบ้ยล่ะล่ะแต่แซ่บบ่พี่น้อง เครื่องครบค่ะมื้อนี้เครื่องครบ หอมหอมหอม มาบัดพี่น้องค่ะ มีข้าวเหนียวด้วยพี่น้อง <laughs> อันนี้ข้าวเหนียวติ๊บกล้วยตะโชพี่น้องค่ะ มาจ้ะเด้อแซ่บๆน้ำข่อย เมนูวันหยุดค่ะพี่น้อง วันหยุดสาวเดือนค่ะ มามาแม่ แซ่บๆคิดอยากนะจ๊ะมาเด้อบ่ได้คิดอยากน้ำข่อยน้ำลายแตก ตอนเดือนมีแหนมพร้อม ก็ ใส่หมูสามชั้น มือสั่น <laughs> มันขาดแบบนี้ ปากบ่เซา <laughs> ครับ ผักหลายๆ ผักชีหลายๆแซ่บ หมกหม้อ ไปกินนานเลย ทอด น้ำซอส ในบ้านพออยู่จ้ะ อุ่น ข้างนอกฝนตก หนาว อุ้ย มือสั่น หิวข้าวค่ะ จะสิได้กิน ต้องเฮ็ดให้ผัว เฮ็ดให้ลูกข้อยก็ได้ ปากก็เลือดออกบ่เซา น้ำอาบเนาะ บ่เซาง่ายดอก แหนม มันก็แซ่บ ข้นๆ เหนียวๆ เอาลูกโดดใส่น้ำ มา หอมแดง สาวเดือนมีวิธีทำแบบสูตรสาวเดือนให้ดูด้วยค่ะ ใส่ลูกโดดนำสิมันแซ่บ ผักชี หอม ผักอีตู่บ่ต้อง แซ่บบ่ก่อน แซ่บคักแซ่บแน่ บ่ได้พาไปกินข้างนอก ช่วงนี้ฝนตกค่ะ ถามว่าฤดูฝนบ่ อาจจะใช่ค่ะ ฤดูร้อนเดือนหน้าค่ะ เดือนหน้าหรือเดือนนี้เนาะ <laughs> เดือนหน้า หมกผักหรือหมกหน่อไม้พุ้นจ้ะ สามีหยุดงาน หอมแดง เข้าปากบ่ลงเนาะ งัดเข้าไป ขออนุญาตเอาส้อมมาซ้อนก่อน ลืม มาพี่น้อง สาวเดือนไปเอาส้อม มันเหนียว กินยากเนาะ คุยบ่ขึ้น <laughs> แซ่บคักค่ะพี่น้องเอ้ย เมนูวันหยุดสาวเดือนมาจ้ะ หอมแดง เนี่ย ผักประดับ <laughs> ประดับประดา กับแหนมเลยเนาะ หมกหม้อบักใหญ่เลย เอาไปกินยามเจ้าของทำงาน ตักเหรอ มันมาอยู่ข้างล่างไปพี่น้อง ใส่บักแข้งบักเขือพร้อม บ่แม่นกินกุลสตรีเด้พี่น้อง คืออ้าปากจ้อมแต่ปัจจุบันเนาะ เจ็บปาก ปกติอ้าปากกว้างกว่านี้เลยพี่น้อง มันบ่แม่นแนวฉัน แม่นบ่จ้า สุภาพเรียบร้อย มันบ่แม่นแนวข่อย ลูกโดด เนาะ ขออนุญาตกินมันอิ่ม บ่อิ่มข่อย บ่เบิดข่อยสิไปใส่หม้อไว้ คลิปข่อยยาว เพราะว่ามีขั้นตอนวิธีทำลงให้ด้วย มันสิยาวเกินมาพี่น้อง เจ้าสิเบื่อข่อย ครับ เอาละพี่น้องจ๋า ป๊าด แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องจ๋า สาวเดือนไปไว้หม้อส่วนหนึ่งก็นั่งเล็มจนเจ้าของอิ่มส่วนหนึ่ง <laughs> เอาไว้แต่กินยามเจ้าของอันเลิกงานมาเนาะจ้ะเนาะ เมื่อยๆ เอาละพี่น้อง มักคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางยูทูบแล้วก็แฟนเพจนะจ้า สาวเดือนก็ขอบคุณทุกการรับชมนะจ้าเด้อ ทุกๆคนที่เข้ามาสนับสนุนสาวเดือนจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า อยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนเด้อ สวัสดีค่ะ